สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นเจ้าสัวนะครับผม เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ที่คุณบอยท่าพระจันทร์จัดสร้างนะครับเป็นเนื้อเงินลงยานะครับ หน้ากากทองคำนะครับพื้นลงยาสีฟ้านะครับผม สวยงดงามนะครับผม ลองไปชมดูหลายๆมุม นะครับยังอยู่ในซีลนะครับจมูกกิ๊บๆ ข้างหลังตอกโค้ด องค์นี้หมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแปด นี่ครับมีโค้ดครบนะครับ รุ่นนี้นะครับถ้าเป็นเหรียญ นะครับก็จะเจอพวกฉนวนนะครับพวกห่วง เหรียญพระเก่าๆแล้วก็ พวกไอ้ช่อนะครับช่อพระกิ่งช่อเหรียญอะไรต่างๆของคุณบอยนะครับท่าพระจันทร์นั่นก็ใส่ใส่ลงมาเยอะ นะครับ ห้อยเกจิหนึ่งนะครับก็เหมือนกันได้ห้อยเยอะแยะเลยนะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิดังนะครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับวัตถุมงคลท่านก็ประสบการณ์มากมายนะครับผม ประสบการณ์มากมายเหรียญที่สวยนะครับหน้าเลี่ยม หน้าเป็นเลี่ยมห้อยคอนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆวัตถุมงคลรุ่นเจ้าสัว พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหลวงปู่พัฒน์นะครับเจ้าคุณพัฒน์วัดห้วยด้วนจัดสร้างโดยบอยท่าพระจันทร์ สวยงดงามนะครับผมเหรียญสวยงดงาม ให้ชมนิ่งๆไว้นะฮะ ถ้าสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ